เมื่ออยู่ๆโชคชะตาเล่นตลกแบบคาดไม่ถึง นางเอกที่สูญเสียความทรงจำไปทั้งหมด จู่ๆวิญญาณของเธอก็ด้านไปสลับร่างกับวิญญาณของพระเอก ซึ่งพระเอกของเราเป็นถึงองค์รัชทายาทของแคว้น งานนี้สลับร่าง สลับภารกิจ สลับชีวิตที่แสนวุ่นวาย และทุกคนจะไม่พลาดการสปอยของซีรีส์เรื่องนี้ มาต่อกันตอนที่หก เงาจันทร์สลับร่าง ในช่วงกลางดึกคืนนั้น องค์ชายใหญ่ในระหว่างที่กำลังเดินกลับบ้าน ก็ถูกสายลับคนหนึ่งแอบสะกดรอยตาม แต่ยังดีที่องค์ชายใหญ่ไหวตัวทัน และสามารถจับสายลับคนนั้นไว้ได้ ชายคนนั้นพูดออกมาว่า ไอ้ฆาตกร และองค์ชายใหญ่ก็สังเกตไปรอบๆของตัวเด็กคนนั้น มันมีแผลเป็น องค์ชายใหญ่รู้ในทันทีเลยว่า เขาต้องคือลูกชายของพ่อค้าที่ขายนกจิมโจแน่ๆ ที่องค์ชายใหญ่เคยตามหาก่อนหน้านี้ องค์ชายใหญ่บอกว่า ทำไมเขาไม่มาช้ากว่านี้อีกสักสองเดือน องค์ชายใหญ่จึงสั่งให้คนของเขาจับสายลับคนนี้ขังไว้ เพราะสงสัยว่าเขาต้องเป็นสายลับของเสนาบดีคิมแน่ๆ และสั่งให้คนเตรียมชุดทางการ เพื่อที่จะเข้าไปในวังหลวงตอนเช้า และก็สงสัยอีกว่านกจิมโจอาจจะยังมีชีวิตอยู่ และยังอยู่ในการครอบครองของเสนาบดีคิม ทางฝั่งของพระเอกและนางเอก ตอนนี้ทั้งสองคนก็กำลังชมกลีบดอกไม้ที่กำลังร่วงหล่นมาตามสายลม และในตอนนั้นพระเอกเริ่มสังเกตเห็นผึ้งที่อยู่ที่ด้านหลังของนางเอก จึงโน้มตัวเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะไล่ผึ้งออกไปจากตัวของนางเอก แต่ด้านนางเอกคิดว่าพระเอกกำลังจะเข้ามาจูจุ๊บเธออีกครั้ง จึงพยายามยื่นปากเข้าไปหาพระเอก แต่ก็ดันผิดคาด พระเอกไล่ผึ้งออกไป และก็บอกว่าขยับตัวได้ นางเอกถึงกับเก้อแล้วก็เหวอไปเลยจ้า กลางดึกคืนนั้น ในระหว่างที่พระเอกและนางเอกนอนอยู่ในห้องเดียวกัน ทั้งสองคนแยกที่นอนกัน แต่ทว่าช่วงกลางดึก พระเอกที่ไม่มีผ้าห่ม ดันรู้สึกหนาวขึ้นมา จึงรีบแย่งผ้าห่มจากนางเอกไปทันที ส่วนนางเอกที่นอนดิ้นไปดิ้นมาเพราะความหนาว จึงขยับเข้าไปหาพระเอกเพื่อที่จะห่มผ้า และทั้งสองคนก็นอนกอดกันกลมมายันเช้า ส่วนทางด้านคุณหนูคิม วันนี้เธอตื่นเช้า จริงๆคุณหนูคิมตอนนี้ได้รับตำแหน่งเป็นว่าที่พระชายา แต่ยังไม่ได้เป็นพระชายาเต็มตัว เพราะอีก ห้าสิบ วันข้างหน้า ก็จะถึงงานอภิเษกสมรสกับองค์รัชทายาท เช้านี้ทั้งตัวคุณหนูคิม และก็องค์ชายใหญ่ ดันมาพบกันเข้าโดยบังเอิญ และทั้งสองคนก็ไปพูดคุยกันเพียงตามลำพัง องค์ชายใหญ่บอกว่าขอแสดงความยินดีกับว่าที่พระชายาตำแหน่งใหม่ของคุณหนูคิมด้วย และก็ยังย้ำเตือนอีกว่าให้คุณหนูคิมลืมเรื่องราวในอดีตของเราทั้งสองคนไปซะ และก็ขอให้รักกับองค์รัชทายาทไปนานๆ โดยความที่คุณหนูคิมเป็นคนไม่ยอมคน จึงพูดออกมาว่าดันแม่ค้าหาบเร่คนที่เคยอยู่กับองค์ชายใหญ่ก่อนหน้านี้ ตอนนี้องค์รัชทายาทรับตัวนางมาเป็นขันทีคนใหม่ในวังแล้ว และด้วยความที่องค์ชายใหญ่รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนางเอกอยู่มาก จึงรีบถามกับคุณหนูคิมไปทันทีเลยว่า ตอนนี้ดันอยู่ที่ไหน แต่คุณหนูคิมก็ไม่ยอมบอกอะไร และหลังจากนั้นตัวของคุณหนูคิมก็บุกมาที่ห้องขององค์รัชทายาทโดยพลการ องค์ชายใหญ่ที่ตามกันมาติดๆจึงรีบห้าม บอกว่ามันไม่สมควร เพราะว่าคุณหนูคิมยังไม่ได้แต่งงานกับองค์รัชทายาทไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหาองค์รัชทายาทถึงตำหนัก และหลังจากนั้นคุณหนูคิมก็ไม่ฟังจ้า ชีเดินเข้าไปในห้องขององค์รัชทายาท และก็ได้เห็นภาพที่พระเอกนางเอกนอนกอดกันกลมอยู่ในที่นอนเดียวกัน ทั้งสองคนถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงโครมครามของขันทียุนที่ทำข้าวของร่วง เพราะว่าอึ้งกับภาพที่เห็นข้างหน้า ขันทียุนจึงรีบไล่ทุกคนออกไปให้หมด พร้อมกับกำชับว่าห้ามเผยแพร่เรื่องนี้ออกไปเด็ดขาด ถ้าใครเผยแพร่เรื่องนี้ออกไป โทษหนักถึงตาย ส่วนทางด้านองค์ชายใหญ่ก็เดินตามมา เพื่อที่จะบอกกับคุณหนูคิมอีกครั้งว่า เธอห้ามทำอะไรกับเรื่องนี้ทั้งนั้น ทางพระพันปีหลวงที่ได้รู้ข่าวเรื่องที่พระเอกและนางเอกนอนด้วยกันเมื่อคืน ถึงกับบ่นออกมาว่า แผนที่นางวางไว้ดิบดี พังไม่เป็นท่าแล้ว เว้นเสียแต่ว่าองค์รัชทายาทหรือว่าพระเอกของเราจะออกหน้ารับให้ดันเป็นนางสนมคนใหม่ ทางด้านของคุณหนูคิม ชีก็ไม่ได้ลงมือทำอะไร และคาดคะเนไว้ว่าหลานสาวของสังคงปกครองที่เป็นนางในในตำหนักของพระเอก จะต้องเป็นคนแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปแน่ และแล้วมันก็เป็นไปตามคาด ข่าวได้แพร่สะพัดออกไปทั้งในวังและนอกวัง ว่าองค์รัชทายาทของแคว้นมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับขันที ทางด้านขององค์ชายใหญ่ก็ได้ยินข่าวหรือเรื่องนี้มาเหมือนกัน และคิดว่าคุณหนูคิมจะต้องเป็นคนลงมือปล่อยข่าวเรื่องนี้แน่ องค์ชายใหญ่จึงคิดที่จะเผาเรือนกระจกที่คุณหนูคิมชอบมา คุณหนูคิมที่ได้ยินว่าองค์ชายใหญ่มาที่เรือนกระจก จึงรีบตามมา และได้เห็นเข้ากับภาพที่องค์ชายใหญ่กำลังจะเผาเรือนกระจก จึงรีบวิ่งเข้าไปห้าม ส่วนตัวของคุณหนูคิมก็รู้สึกเสียใจที่องค์ชายใหญ่ไม่เชื่อใจเธอ ว่าเธอไม่ใช่คนที่ปล่อยข่าวหรือเรื่องขององค์รัชทายาท องค์ชายใหญ่จึงบอกให้ตัวนางและเขาต่อไปนี้ต่างคนต่างอยู่ องค์ชายใหญ่ยังพูดแรงๆใส่คุณหนูคิมอีกว่า ตอนนี้เขาเริ่มจะเกลียดเธอขึ้นมาจริงๆแล้ว และด้วยความที่คุณหนูคิมไม่พอใจที่องค์ชายใหญ่มาตัดสัมพันธ์กับนางแบบนี้ จึงรีบพูดออกไปว่า ต่อไปนี้นางจะขึ้นเป็นพระชายา ขึ้นเป็นพระมเหสี หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นพระพันปี และเมื่อไม่มีพระราชา หรือไม่มีองค์รัชทายาท คนที่จะต้องครองบัลลังก์ต่อไป นั่นก็คือองค์ชายใหญ่ และวันหนึ่งตัวของคุณหนูคิมก็จะได้พบกับองค์ชายใหญ่อีกครั้ง ในฐานะพระพันปีหลวง และพระราชา และในตอนนั้นตัวของคุณหนูคิมและก็องค์ชายใหญ่ก็จะได้อยู่ด้วยกัน เหมือนกับที่เคยสัญญากันไว้เมื่อตอนยังเด็ก ต่อมาทางด้านพระเอกก็เตรียมตัวที่จะออกจากวังเพื่อไปหลบซ่อนอยู่ข้างนอกวังสักพัก หลังจากที่มีข่าวลือเรื่องที่องค์รัชทายาทมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับขันที และก็บอกต่ออีกว่าตัวของเขาจะพาครอบครัวของนางเอกที่เมืองโบรยองไปหลบซ่อนให้ และบอกให้นางเอกที่อยู่ในร่างขององค์รัชทายาทตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ไปก่อน หลังจากที่ข่าวฉาวแพร่สะพัดไปทั่ว จนเหล่าบัณฑิตต่างพากันมาประท้วงที่หน้าวังหลวง เพื่อขอให้พระราชาปลดองค์รัชทายาทหรือว่าพระเอกออกจากตำแหน่ง ทางด้านในท้องพระโรงก็ดุเดือดไม่ต่างกัน เหล่าขุนนางและก็เหล่าเสนาบดีก็ต่างพากันปรึกษาว่าจะทำยังไงเรื่องที่มีข่าวลือขององค์รัชทายาทหลุดออกไปแบบนี้ เสนาบดีคิมจึงบอกว่าเราควรที่จะไปตามจับขันทีคนนั้น และก็ให้องค์รัชทายาทเป็นคนสำเร็จโทษด้วยตัวเอง แถมพระราชายังสั่งเพิ่มอีกว่าให้ถอนรากถอนโคนคนที่เป็นคนปล่อยข่าวเรื่องนี้ออกไปด้วย ทางฝั่งของด้านพระเอกที่กำลังเดินทางไปที่เมืองโบรยอง ก็เจอเข้ากับเหล่าทหารที่ออกมาตามล่าตัวของเขา กว่าที่พระเอกจะเดินทางไปถึงที่เมืองโบรยอง ก็ต้องพบเจอเข้ากับความยากลำบาก ทั้งการถูกตามล่าตัว และก็การหาที่ซุกหัวนอน ส่วนทางนางเอกที่ครองตำแหน่งองค์รัชทายาทในตอนนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ทำได้เพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือการขอพรให้พระเอกปลอดภัย พระเอกในระหว่างทางก็ได้พบเจอเข้ากับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นหนึ่ง โดยความไม่มีที่พึ่ง จึงลองขอพรดูก็ได้ โดยพรที่เขาขอนั่นก็คือ ขอให้ฟ้าดินช่วยคุ้มครองร่างกายของนางเอกด้วย ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ โชคชะตาจะพรากคนที่เขารักไป ไม่ว่าจะเป็นแม่ หรือว่าพระชายาของเขา แต่อย่างน้อยก็ขอร้องให้ดันปลอดภัย ตาเฒ่าจันทราที่ได้ฟังคำอ้อนวอนของทั้งพระเอกและนางเอก ก็ได้แต่มองดูโชคชะตาของทั้งสองคน และในที่สุดพระเอกก็เดินทางมาถึงที่บ้านใต้เท้าฮอ และขอร้องให้ใต้เท้าฮอช่วยพาครอบครัวของนางเอกไปหลบซ่อน ส่วนใต้เท้าฮอก็ตกลงที่จะช่วยเหลือครอบครัวของนางเอก เพราะก่อนหน้านี้นางเอกเคยช่วยเหลือลูกสาวของเขาเอาไว้ และต่อไปนี้ตัวของนางเอกจะมีฐานะคือหลานสาวของภรรยาใต้เท้าฮอ นั่นก็คือเป็นญาติห่างๆกับใต้เท้าฮอ หลังจากนั้นใต้เท้าฮอก็มาบอกให้อาหญิงพักรีบพาพ่อกับแม่ของนางเอกไปซ่อนตัว และก็ให้ปิดโรงเตี๊ยมด้วย อาหญิงพักก็ได้รู้ความจริงว่านางเอกตอนนี้อยู่ที่เมืองฮันยาง จึงจะรีบเดินทางเข้าไปในฮันยาง เพื่อที่จะช่วยเหลือนางเอกทันที และก็สั่งให้พ่อกับแม่บุญธรรมของนางเอกรีบไปซ่อนตัวทันที ส่วนพ่อกับแม่ของนางเอกก็ไม่ยอมทำตามที่นายหญิงพักสั่ง ทั้งสองคนบอกว่าไม่ว่ายังไงก็จะต้องช่วยเหลือลูกสาวให้ได้ ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านวังหลวงอีกครั้ง หลานสาวของซังกุงปกครองที่เป็นนางใน ในตอนนี้ถูกจับข้อหาปล่อยข่าวลือเรื่ององค์รัชทายาท ซังกุงปกครองจึงถามไปว่า นางทำแบบนั้นเพื่ออะไรกัน ด้วยความคับแค้นใจของหลานสาว จึงรีบบอกไปว่า ก่อนหน้านี้ ท่านราชเลขาถูกเนรเทศ เรื่องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารองค์รัชทายาท ผิดกันกับคุณหนูคิม ที่เป็นคนวางแผนและจัดแจงเรื่องทั้งหมด นางกลับไม่โดนข้อหาอะไรเลย นี่ทำให้หลานสาวของซังกุงปกครองไม่พอใจ จึงปล่อยข่าวลือเรื่องนี้ออกไป และหลังจากนั้นซังกุงจึงรีบไปขอร้องเสนาบดีคิมให้ช่วยไว้ชีวิตหลานสาวของเธอด้วย โดยการที่ซังกุงจะยอมบอกว่าแม่ค้าหาบเร่ที่ปลอมตัวไปเป็นขันทีในวังหลวง จริงๆแล้วนางมีใบหน้าที่เหมือนกับพระชายามากๆ และไม่แปลกอย่างนั้นหรอ ที่อยู่ดีๆ คนที่มีใบหน้าเหมือนพระชายาโผล่เข้ามาในวังหลวง นั่นทำให้เสนาบดีคิมฉุดคิดอีกครั้ง และวันต่อมาเสนาบดีคิมจึงรีบเดินทางเข้าไปในวังหลวงทันที เพื่อเข้าเฝ้าพระราชาและองค์รัชทายาท เสนาบดีคิมหันหน้าไปหานางเอก และบอกว่าองค์รัชทายาทโปรดส่งตัวขันทีคนนั้นมาด้วย เพื่อที่เสนาบดีคิมจะนำตัวขันทีคนนี้ไปลงโทษ นางเอกในตอนนั้นตัวสั่นเทา มือไม้สั่นไปหมด จนทำให้นางในที่กำลังรินชาอยู่ ทำน้ำชาหกเลอะตัวนางเอก เสนาบดีคิมจึงบอกให้องครักษ์ส่งดาบมา เขาจะประหารนางในคนนี้ทันที นางเอกที่เห็นว่าเรื่องมันกำลังวุ่นวายใหญ่โตไปหมด จึงรีบเข้าไปขวางเสนาบดีคิม และก็บอกว่านางทำผิด แต่โทษของนางก็ไม่ถึงชีวิต และเสนาบดีคิมก็ย้ำอีกครั้งว่าให้ส่งตัวขันทีที่ชื่อดันมา แต่ว่านางไม่ใช่ขันทีนี่ จริงๆแล้วนางเป็นสตรี คือแม่ค้าหาบเร่คนนั้น พระราชาที่ได้ฟังถึงกับลุกขึ้นถามทันทีเลยว่า นี่ขันทีคนนั้นเป็นสตรีอย่างนั้นหรอ แล้วสตรีปลอมเป็นขันทีได้ยังไง ตัดภาพกลับมาที่ทางด้านพระเอก ในตอนนี้ก็เดินทางกลับเข้ามาถึงฮันยางเรียบร้อย และรีบไปที่บ้านองค์ชายใหญ่ทันที เพื่อที่จะหลบซ่อนตัว ในจังหวะที่พระเอกกำลังเดินเข้าไปในบ้าน ก็ได้เห็นองค์ชายใหญ่ที่กำลังพูดคุยกับสหายที่มาจากเมืองชิง น่าจะเป็นข่าวสารที่ส่งไปสืบมาก่อนหน้านี้ องค์ชายใหญ่ทันทีที่เห็นหน้าของดัน จึงรีบลากตัวเข้าไปในบ้านทันที และก็ถามว่าก่อนหน้านี้เจ้าไปอยู่ที่ไหนมา รู้ไหมว่าคนทั้งวังหลวงกำลังตามไล่ล่าตัวของเจ้าอยู่ พระเอกจึงรีบแถไปว่าก่อนหน้านี้ถูกพระพันปีจับตัวไป เลยต้องจำใจปลอมเป็นขันทีในวังหลวง และพระเอกก็ถามกับองค์ชายใหญ่ว่าเมื่อกี้เขาคุยกับคนที่มาจากเมืองชิงหรือเปล่า ใช่เรื่องการตามสืบเรื่องนกจิมโจหรือเปล่า องค์ชายใหญ่ก็สงสัยในตัวดันว่าทำไมดันถึงรู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน พระเอกก็รีบแถไปว่า พอดีองค์รัชทายาทเคยเล่าให้ฟัง แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็บอกต่ออีกว่า ในระหว่างช่วงนี้ก็ขอหลบซ่อนอยู่ภายใต้การดูแลขององค์ชายใหญ่ไปก่อนก็แล้วกัน องค์ชายใหญ่จึงรีบถามอีกว่า งั้นเจ้าอยากจะหลบซ่อนอยู่ภายใต้การดูแลของข้าไปตลอดชีวิตหรือเปล่า โดยการมาเป็นภรรยาให้ข้า แต่งงานกับข้า และเสนาบดีคิมก็จะเลิกยุ่งกับเจ้าไปเลย ส่วนทางด้านพระเอกที่ได้ฟังองค์ชายใหญ่ชวนดันมาแต่งงานด้วยกัน ก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจและแอบหึงอยู่นิดหน่อย จึงรีบบอกกับองค์ชายใหญ่ไปว่าให้องค์ชายใหญ่ช่วยตั้งสติหน่อย ร่างกายนี้ข้าจะปกป้องเอง และในคืนนั้นเสนาบดีคิมก็มาที่ห้องใต้ดินลับห้องหนึ่ง ซึ่งนั่นมีนกที่ถูกขังอยู่ด้านใน เสนาบดีคิมโยนงูเข้าไปในลูกกรงเพื่อที่จะให้นกจับงูกิน และตอนนั้นตัวของนกมันก็สะบัดขนออกมาเส้นหนึ่ง แต่สิ่งที่ผิดสังเกตก็คือเสนาบดีคิมใช้ผ้าปิดจมูกไว้ตลอดเวลา หรือนั่นอาจจะเป็นนกจิมโจที่พระเอกและองค์ชายใหญ่กำลังตามหาอยู่ ส่วนทางด้านคุณหนูคิมในคืนนี้ก็ถูกไอ้โม่งชุดดำมาค้นที่ห้องของนาง แต่คุณหนูคิมก็รู้ตัวทันและรีบใช้ปืนจ่อไปที่หัวของไอ้โม่งชุดดำคนนั้น ทางด้านพระราชาก็เรียกองค์รัชทายาทมาพบ และก็บอกว่าเพื่อที่จะหาทางออกเรื่องที่มีข่าวลือว่าองค์รัชทายาทมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับขันที จึงแนะนำให้องค์รัชทายาทส่งตัวของขันทีคนนั้นมา และลงโทษให้นางไปเป็นทาสหลวง และถ้าหากทำแบบนั้นก็ยังพอที่จะมีวิธีที่พระราชาจะช่วยเหลือนางให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ และก็บอกว่าให้ละทิ้งการแก้แค้นเสนาบดีคิมไปซะ ในตอนนั้นนางเอกที่อยู่ในร่างขององค์รัชทายาทก็ได้รู้ว่าตัวของพระเอกต้องการที่จะแก้แค้นเสนาบดีคิม ส่วนทางด้านพระเอกก็หยิบถ้วยยาออกมาดู มันคืออาวุธสำคัญที่พระราชาเคยมอบให้เขาไว้ก่อนหน้านี้ และก็ใช้สิ่งนี้เพื่อที่จะกำจัดเสนาบดีคิม และในเวลาเดียวกันนั่นเอง นางเอกก็ออกมาพบพระเอกที่บ้านขององค์ชายใหญ่ เพื่อที่จะให้พระเอกไปที่ลานไต่สวน เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องข่าวลือขององค์รัชทายาท และตัวของนางเองก็จะถูกส่งไปเป็นทาสหลวง กับการเป็นทาสมันคงไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เพราะว่าก่อนหน้านี้นางเอกก็เคยเป็นทาสที่หลบหนีมาเหมือนกัน แต่พระเอกก็ไม่พอใจเรื่องที่นางเอกจะถูกลงโทษให้ไปเป็นทาสหลวง พระเอกบอกว่าเขามีวิธีดีๆ คือการสู้แบบหมา สู้แบบยิบตา และในคืนนั้นตัวขององครักษ์ก็มาพาตัวของพระเอกที่อยู่ในร่างของดันไปที่ลานไต่สวน เพื่อที่จะพบกับเสนาบดีคิม และโทษที่จะได้รับนั่นก็คือการโบยหนึ่งร้อยที และถูกนำตัวไปใช้แรงงาน พระเอกที่อยู่ในร่างของนางเอกจึงพูดออกมาว่าเข้าใจดีว่าขุนนางต้องทำตามกฎ และก็ถามอีกเรื่องว่าถ้าอย่างนั้นถ้าหากว่าขุนนางลวนลามสตรีและพยายามขืนใจของนาง คนคนนั้นจะถูกลงโทษยังไง และก็มีขุนนางคนหนึ่งพูดว่าถ้าตามกฎแล้วก็จะถูกโบยร้อยทีหรือไม่ก็ถูกเนรเทศไปเลยและพระเอกก็พูดออกมาอีกว่าถ้าอย่างนั้นตัวของเขาขอแจ้งความจับเสนาบดีกรมพิธีการข้อหาลวนลามสตรีและพยายามขืนใจซึ่งก่อนหน้านี้เสนาบดีกรมพิธีการเคยลวนลามนางเอก และนางเอกก็ยกมือในฐานะองค์รัชทายาทเพื่อที่จะเป็นพยานว่าเสนาบดีกรมพิธีการทำแบบนั้นจริงๆเสนาบดีกรมพิธีการรีบมองหน้าของดันอีกครั้งและก็จำได้ว่าเขาเคยลวนลามนางจริงๆและหลังจากนั้นทั้งเสนาบดีและขุนนางก็ต่างโบยข้อหากันไปมาว่าคนนั้นทำผิดอย่างนี้คนนี้ทำผิดอย่างนั้นเสนาบดีคิมจึงรีบตัดบททุกคนว่าขุนนางที่ทำผิดค่อยลงโทษกันทีหลังแต่ตอนนี้ควรลงโทษตัวของพักดันก่อนและเสนาบดีคิมก็ส่งสายตาให้กับนางเอกเพื่อให้นางเอกในฐานะองค์รัชทายาทรีบสั่งลงโทษพักดันคนนี้โดยทันที นางเอกรีบส่งสายตาไปยังเสนาบดีคิมและก็พูดขึ้นว่าถ้าหากลงโทษโบยหนึ่งร้อยทีก็ไม่ต่างอะไรจากการสั่งประหารแทนที่จะทำอย่างนั้นส่งไปเป็นทาสหลวงยังดีกว่าที่นางเอกยอมให้ตัวตนของนางถูกส่งไปเป็นทาสหลวงเพื่อที่จะให้พระเอกพ้นข้อกล่าวหาทั้งหมดและพระเอกที่อยู่ในร่างของนางเอกก็ขึงตาใส่นางเอกทันทีเพราะไม่พอใจที่นางเอกต้องมายอมเสียสละเพื่อตนเองและในระหว่างที่นางเอกกำลังกล่าวคำตัดสินโทษให้กับพักดันพระพันปีหลวงก็รีบเข้ามาแก้สถานการณ์ไว้ทันโดยบอกว่าตัวของนางเองเป็นคนส่งดันให้ปลอมตัวเข้าไปเป็นขันทีเพื่อไปรับใช้ในตำหนักขององค์รัชทายาทเพราะว่าก่อนหน้านี้ดันเคยทำความดีความชอบโดยการช่วยเหลือองค์รัชทายาทเอาไว้ในตอนที่ถูกลอบสังหารแถมพระพันปียังบอกอีกว่าถ้าหากส่งตัวดันเข้าไปในฐานะนางในก็ไม่พ้นที่จะถูกคนของเสนาบดีคิมคัดตัวออกเป็นแน่ส่วนเสนาบดีคิมก็ยังไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปได้ง่ายๆเสนาบดีคิมจึงถามกับพระพันปีหลวงไปว่าทำไมนางถึงทำผิดกฎมนเทียนบานได้ถึงขนาดนี้พระพันปีจึงบอกว่าถ้าหากจะนับกฎมนเทียนบานลูกสาวของเสนาบดีคิมก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเข้าไปที่ตำหนักขององค์รัชทายาททั้งที่ยังไม่ได้แต่งงานกันอย่างนี้ก็นับว่าผิดกฎมนเทียนบานด้วยหรือเปล่าเสนาบดีคิมอึ้งและก็พูดอะไรไม่ออกอย่างกับคนน้ำเต็มปากแล้วหลังจากนั้นสถานการณ์ทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายพระเอกและนางเอกมาเข้าเฝ้าพระพันปีหลวงเพื่อที่จะบอกขอบคุณเรื่องที่พระพันปียื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทั้งสองคนไว้ก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนั้นพระพันปีหลวงก็บอกว่า หลังจากนี้ให้องค์รัชทายาทแต่งตั้งดันขึ้นไปเป็นพระสนม ทั้งนางเอกและพระเอกที่ได้ยินพระพันปีหลวงพูดแบบนั้นก็มองหน้ากัน และนางเอกที่อยู่ในร่างขององค์รัชทายาทจึงรีบบอกว่าตัวของเขาที่เป็นองค์รัชทายาทในตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งงานและยังไม่มีพระชายาจะไปมีสนมได้ยังไง และพระพันปีก็เตือนสติองค์รัชทายาทไปอีกว่าก่อนหน้านี้องค์รัชทายาทเสียพระชายาที่รักไปคนหนึ่งแล้ว และยังจะมาเสียดันให้กับเสนาบดีคิมด้วยอีกคนอย่างนั้นหรอ พระเอกที่ได้ฟังและก็คิดตามและคิดหนักเรื่องนี้มากเหมือนกัน หลังจากที่เขาเฝ้าพระพันปีหลวงเสร็จก็เห็นสีหน้าพระเอกไม่ค่อยดีนัก จึงรีบชวนพระเอกมาคลายเครียดด้วยกัน โดยการเป่าลูกโป่ง ส่วนทางด้านองค์ชายใหญ่ที่ได้รู้ความจริงว่าคนที่ปล่อยข่าวลือเรื่ององค์รัชทายาทไม่ใช่คุณหนูคิม จึงรู้สึกผิดในใจอยู่มาก ทางด้านนางเอกก็บอกให้พระเอกอย่าแต่งงานกับคุณหนูคิมเลย เพราะพระเอกจะไปแต่งงานกับคนที่เคยยิงเขาได้ยังไง พระเอกจึงตอบกลับมาว่ารู้แล้ว แต่ก่อนที่จะถึงพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเขาและก็คุณหนูคิม ในตอนนั้นพระเอกน่าจะได้ร่างเดิมของเขากลับคืนมาแล้ว นางเอกรีบตามไปพูดต่อว่า ถึงจะได้ร่างเดิมกลับคืนมา ก็ห้ามแต่งงานกับคุณหนูคิมเด็ดขาด พระเอกที่ได้เห็นนางเอกทำสีหน้าจริงจัง ด้วยใบหน้าของตัวเขาเองจึงหลุดคำออกมา และนางเอกก็ยังพูดต่ออีกว่า ถ้าหากรู้ว่าจะถูกฆ่า ก็ต้องรีบฆ่าก่อนที่จะถูกฆ่าสิ และเหตุการณ์ในปีคเยซา เรื่องการแก้แค้นของพระเอก นางเอกอาสาที่จะช่วยเอง และก็ทำสีหน้าจริงจังขึ้นมาอีกครั้ง และก็พูดอีกว่าร่างกายของท่านตอนนี้เป็นของข้าแล้ว ส่วนทางด้านเสนาบดีคิมที่ให้คนไปตามสืบเรื่องของดัน แม่ค้าหาบเล่ หรือว่านางเอก และก็ได้รู้ว่าตัวตนของนาง คือหลานสาวของฝั่งภรรยาใต้เท้าหอ เมื่อเสนาบดีคิมได้รู้อย่างนั้น ก็ได้หวนนึกถึงเรื่องราวในอดีตอีกครั้ง ว่าครั้งหนึ่งใต้เท้าหอเคยช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ เสนาบดีคิมจึงต้องการที่จะยืนยันเรื่องบางอย่าง จึงส่งคนไปจัดการเรื่องนี้ให้ และในระหว่างที่นางเอกและพระเอกกำลังปลอมตัวที่จะออกนอกวังหลวง และเห็นนางเอกแต่งตัวไม่เรียบร้อย จึงรีบเข้าไปช่วยแต่งทันที และทั้งสองคนก็ได้สบตากันใกล้ๆ นางเอกที่รู้สึกหวั่นไหวจนทำอะไรไม่ได้ ทำได้เพียงแค่กลืนน้ำลายอึกๆ แถมยังดึงตัวพระเอกเข้ามากอดไว้อีกด้วย เพราะว่าพระเอกหัวกำลังจะไปชนของแหลมแล้ว ขันทียุนที่ได้เห็นจังหวะที่ทั้งสองคนกอดกันอีกแล้ว และก็รีบเดินออกไปทันที ส่วนนางเอกก็รีบวิ่งตามไปเพื่อที่จะไปแก้ต่าง ส่วนพระเอกก็หงุดหงิดว่าขันทียุนจะตามมาทำไมตอนนี้ และในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินเที่ยวไปเรื่อยๆในเมือง นางเอกจึงถามกับพระเอกว่าตัวขององค์ชายใหญ่มีความแค้นอะไรกับเสนาบดีคิม พระเอกจึงเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เสนาบดีคิมใส่ร้ายแม่ขององค์ชายใหญ่ว่าแอบลักลอบคบชู้จนแม่ขององค์ชายใหญ่ ถูกยาพิษพระราชทาน และหลังจากนั้นก็มีข่าวลือว่าวิญญาณของพระมเหสีจางจองมีความอาฆาตรุนแรงในปีคเยซา และในระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกัน สายตาของพระเอกก็เหลือบไปเห็นร้านขายรองเท้า จึงเลือกซื้อรองเท้าให้นางเอกคู่หนึ่ง มันคือรองเท้าลายปักดอกไม้ ซึ่งความฝันสูงสุดของนางเอกในชีวิตนี้ ก็คือการที่นางได้ใส่รองเท้าลายที่นางชอบ นั่นก็คือลายดอกไม้ หลังจากนั้นพระเอกก็ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดผู้หญิง ทั้งขันทียุนและองครักษ์โอ ที่ได้เห็นแม่ค้าหาบเร่คนนี้ แต่งกายในลุคคุณหนูสุดสวย จึงรีบชมออกมาทันทีเลยว่า สวยมากๆ และพระเอกก็ให้นางเอกมองดูตัวของนางอีกครั้ง ว่าแต่งชุดนี้นางดูมีคุณค่ามากที่สุด และหลังจากนั้นพระเอกและนางเอกก็ถูกแม่ค้าขายตรง โดยการหลอกล่อว่าถ้าหากทั้งสองคนไปวาดรูปคู่ด้วยกัน นางจะลดราคาให้อีก ในระหว่างที่ช่างวาดภาพไป ทั้งสองคนก็ทำท่าเก้ๆกังๆ ดูเหมือนว่าจะเขินกันไปแล้วก็เขินกันมา และในที่สุดก็วาดรูปเสร็จ และนางเอกก็ดูเหมือนว่าจะชอบรูปนี้เอามากๆด้วย และในระหว่างที่นางเอกพระเอก ขันทีและองครักษ์กำลังเดินทางกลับ นางเอกที่ได้เห็นกลีบดอกไม้ร่วงหล่นลงมา มันสวยเหมือนกับในเทพนิยาย นางเอกรีบวิ่งเข้าไป และก็คว้ากลีบดอกไม้มา และก็เป่าออกไปในอากาศ เพื่อให้กลีบดอกไม้มันลอยไปตามลม พระเอกก็ได้มองนางเอกจากไกลๆ เห็นนางเอกยิ้มและหัวเราะอยู่คนเดียว ดูเหมือนว่าพระเอกในตอนนี้จะเริ่มมีใจให้นางเอกแล้ว แต่พระเอกก็อดที่จะหวนคิดถึงพระชายาผู้เป็นที่รักไม่ได้ และพระเอกก็ทำหน้าเศร้าอีกเหมือนเดิม นางเอกเดินเข้ามาใกล้ๆ และก็หยิบถุงหอมให้พระเอก บอกว่าถุงหอมนี้มันจะช่วยให้เขาหลับง่ายขึ้น แต่พระเอกก็ยังไม่รับ และก็บอกว่าเขามีที่ที่ต้องไป และให้นางเอกกลับไปก่อนได้เลย และหลังจากนั้นพระเอกก็มายังสถานที่ที่ในครั้งหนึ่งในชีวิต เขาเคยอยู่ที่นี่กับพระชายา และก็หวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตอีกครั้ง แต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังกลับ ก็ได้มีใครบางคนมาคุมไอ้โม่งและลักพาตัวพระเอกไป ซึ่งนั่นก็คือซังกุงฝ่ายปกครองที่จับตัวพระเอกเพื่อให้บังคับกินยาเป็นหมัน เพื่อที่จะไม่ให้มีลูกกับองค์รัชทายาท พระเอกก็ขัดขืน แต่ก็ถูกพวกเหล่านางในนำยามากรอกปากจนได้ และหลังจากนั้นด้วยความหมั่นไส้ของซังกุงปกครอง จึงหยิบรองเท้าที่พระเอกใส่มา มันคือรองเท้าที่พระเอกซื้อเพื่อที่จะให้นางเอกนำไปเผาไฟด้วยความหมั่นไส้ พระเอกหลังจากนั้นแหละ ไม่ยอมแล้วจ้า ฮีลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาไฟกับพวกเหล่านางใน จนนางในพวกนั้นแพ้ราบคาบ และพระเอกก็ใช้มือของเขาจับไปที่รองเท้าที่กำลังไหม้ไฟ และก็รีบเดินออกจากห้องใต้ดินนั้นไปทันที ในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินกลับอย่างทุลักทุเล ก็ได้สังเกตเห็นห้องห้องหนึ่ง มันมีกรงขัง และมีเงาของนกอยู่ด้านใน และพระเอกก็รีบเดินกลับวังไปอย่างทุลักทุเล ด้วยความที่พระเอกถูกยากรอกปาก จนสติสตังตอนนี้ไม่ค่อยจะเต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ก็ยังพาตัวเองเข้ามาถึงด้านในวังหลวงได้ และในคืนนั้น ระหว่างที่นางเอกกำลังให้ข้าวเจ้าหมาน้อยอยู่ เจ้าหมาน้อยตัวนั้นมันรีบวิ่งไปอีกทาง และได้นำทางมาจนเจอพระเอกที่กำลังอ่อนแรง พระเอกตอนนี้กำลังนั่งกอดรองเท้าไว้แน่น นางเอกจึงเข้าไปใกล้ๆ และก็ถามว่าเขาเป็นอะไรไปหรือเปล่า ทำไมถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ และมือของพระเอกไปโดนอะไรมา พระเอกสบตานางเอกใกล้ๆ พร้อมกับพูดว่าให้คนที่ต้องสวมรองเท้าเป็นนางเอก ส่วนเขาคือคนที่เดินเท้าเปล่าเอง และหลังจากนั้นพระเอกก็หมดสติไป และเนื้อหาในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ JJSeriess ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ